ดื่มมาอีกแล้วเหรอคะ
พี่กรณ์โทรมา
โอ้ยอย่ารับอย่ารับ
เขาโทรมาง้อก็ตัดสายทิ้ง
วันนี้วันหยุดผมผมจะนอน
ทุกเรื่องสำคัญหมดยกเว้นเรื่องฉันกับเรื่องลูกใช่ไหม
ในเมื่อคุณเองไม่ได้รักไม่ได้ใส่ใจลูกเมียกลับไปเสียเถอะ
คุณนนท์ ทำไมวันนี้คุณไม่ไปงานโรงเรียนลูกอ่ะคุณไม่รู้หรอว่าลูกได้แสดงบนเวที
รู้แต่ผมติดงาน
แล้วคุณไปสัญญากับลูกทำไมอ่ะรู้ไหมว่าลูกเสียใจแค่ไหน
แล้วผมต้องทำไงหรอฟ้า ทุกวันนี้ที่ผมไปทำงานหาเงินมาให้ทุกคนใช้
อย่าเอาเรื่องงานมาอ้างเลย คุณไม่ใส่ใจฉันกับลูกมากกว่ารู้ไหมว่าลูกร้องไห้จนหลับไปแล้ว คุณได้ไปดูลูกบ้างหรือเปล่า
ผมต้องรีบไปอ่ะ กลับมาค่อยไปหาลูกก็แล้วกัน
อะไรนะเดี๋ยวนะนี่เพิ่งจะกลับมาจะออกไปอีกแล้วเหรอ
ผมจะไปงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อน
คุณนนท์ สำหรับคุณน่ะ ทุกเรื่องสำคัญหมด ยกเว้นเรื่องฉันกับเรื่องลูกใช่ไหม
คุณอย่ามาชวนผมทะเลาะตอนนี้เลยฟ้า คุยกันด้วยเหตุด้วยผลหน่อยสิ
ตกลงฉันผิดเหรอ
คุณไม่ได้ผิดหรอก แต่ตอนนี้คุณอารมณ์ไม่ดี ไว้ผมกลับมาค่อยคุยกันก็แล้วกัน ฟ้า คุณอยู่ไหนอะ ฟ้า ฟ้า ผมเรียกไม่ได้ยินหรือไง ไปไหนของเขานะ ฟ้า ฟ้า คำขอร้องจดทะเบียนการหย่า
หลานหลับปุ๋ยไปแล้ว ยังไงแล้วเรา ทะเลาะกับผัวมาอีกแล้วสิ ถึงได้หอบผ้าหอบผ่อนหนีเข้ามาแบบนี้
ฟ้าจะเลิกกับพี่นนท์แล้วค่ะแม่ ฟ้าทนอยู่กับเขาไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ เขาไม่สนใจฟ้ากับลูกเลย ฟ้าจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วค่ะ
เฮ้อ เขาโทรมาง้อก็ตัดสายทิ้ง เอางี้ละกัน เดี๋ยวลูกไปพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวหายโมโหแล้วค่อยว่ากันอีกที
นึกยังไงถึงมาหาเดียเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือว่าแกทะเลาะกับฟ้าหรือว่าแกมีปัญหาที่ทำงานวะ
อืม พี่กรณ์ ถามพี่นนท์รัวๆแบบเนี้ยใครจะไปตอบทันล่ะคะ เดียดีใจนะที่พี่นนท์มาหา
งั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อของที่ตลาดนัดให้นะเดี๋ยวตลาดจะวายซะก่อน
งั้นเดียไปส่งนะคะ
โอ้ยไม่ต้องเดียเดี๋ยวอยู่นี่แหละท้องแบบนี้เดี๋ยวหกล้มอะไรขึ้นมาจะยุ่ง เดี๋ยวพี่มา
ทำไมแฟนแกซักพี่ขนาดนี้วะ พี่มาหาแกนี่มันแปลกเหรอ
แปลกสิก็ร้อยวันพันปีพี่นนท์เคยมาเยี่ยมซะที่ไหน
แน่ พูดอย่างกับพี่ห่างเหินกับแกขนาดนั้นน่ะ
เข้าใจพี่นนท์คงงานยุ่งมาก งั้นพี่นนท์นั่งพักก่อนนะเดี๋ยวเดียไปเอาน้ำกับขนมมาให้
เฮ้ย พี่ พี่กรณ์โทรมา
โอ้ยอย่ารับอย่ารับ เดี๋ยวเดียรับเอง ถ้าไม่รับเองเดี๋ยวพี่กรณ์เขาน้อยใจ ค่ะพี่กรณ์
เออเดียผมลืมบอกไปผมคั้นน้ำส้มไว้ให้อ่ะคุณอย่าลืมกินนะ
ได้ค่ะ
จ้า
คือพี่กรณ์เขาโทรมาบอกว่าเขาคั้นน้ำส้มมาให้น่ะพี่กรณ์เขาคั้นน้ำผลไม้ให้เดียกินทุกวันเลยนะ เดี๋ยวเดียไปหยิบก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาน้อยใจ มาแล้ว อืมขนมกับน้ำของพี่นนท์
ขอบคุณครับ
พี่กรณ์อะ
เออเดีย วันนี้ร้านข้าวต้มปลากระพงก็เปิดอ่ะคุณอยากกินไหม
อยากกินสินี่ซื้อมาเผื่อพี่นนท์ด้วยนะ
ได้ครับ
ค่ะพี่กรณ์
เออเดีย ลองตั้งแต่คุณขาดแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ พี่กรณ์จำได้ด้วยเหรอ
จำได้สิคุณใส่รองเท้าเบอร์สามเจ็ดเอวก่อนท้องยี่สิบหกหน้าอกสามแปดทำไมผมจะจำไม่ได้ล่ะ งั้นเดี๋ยวผมซื้อรองเท้าแตะไปให้นะ
ค่ะขอบคุณนะคะ อืม
เอ้ยนี่พี่มานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ถึงสิบนาทีพี่กรณ์โทรมาแล้วสามครั้ง ถามจริงเหอะแฟนแกเขามีปัญหาอะไรกับระบบประสาทมั้ง
พี่กรณ์เขาแค่เป็นห่วงเดียน่ะ นี่ขนาดแต่งงานกันมาแล้วห้าปีนะ แต่ว่าพี่กรณ์เนี่ยเขาก็จำได้หมดเลยว่าเดียใส่รองเท้าเบอร์อะไรเอวเท่าไหร่ใส่เสื้อเบอร์อะไรเดี๋ยวพี่คอยดูนะตอนเขากลับมาเนี่ยเขาก็มีของมาฝากอีกนั่นแหละ
แล้วแกไม่รำคาญเหรอ
ไม่เลยภูมิใจด้วยซ้ำ ที่พี่กรณ์เขาเสมอต้นเสมอปลายเหมือนวันแรกที่คบกัน แล้วพี่นนท์ล่ะ เคยทำแบบนี้กับพี่ฟ้าไหม
พี่ไม่มีเวลาหรอกเอาแต่ทำงานนะ
พี่นนท์อย่าคิดว่าหน้าที่พี่นนท์เนี่ยแค่หาเงินเข้าบ้านแล้วก็จบนะ บ้านเนี่ยไม่ใช่ที่วางเงินแต่เป็นที่วางใจ เราควรเอาใจไปวางไว้ที่บ้านความสุขมันก็จะได้เกิด ขนาดต้นไม้เนี่ยยังต้องรดน้ำใส่ปุ๋ย ใจคนก็เหมือนกันทุกหัวใจเนี่ยก็ต้องการความรักนี่พี่อย่าคิดว่าเมียเนี่ยเป็นของตายเลยนะความรักมันก็ต้องหมั่นดูแลถ้าไม่ดูแลเนี่ยมันก็จืดจาง พี่เข้าใจใช่ไหม
นนท์ ดื่มมาอีกแล้วเหรอคะ
ผมก็ต้องมีสังคมบ้างดิฟ้า เลิกงานจะให้ตรงกลับบ้านเลยหรือไง
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะเอ่อนนท์คะพรุ่งนี้วันหยุดเราพาลูกไปเที่ยวสวนสนุกกันดีไหมคะ
เอออยากจะไปก็ไปผมไปอาบน้ำก่อนนะ
นนท์คะนนท์ นนท์คะ สิบโมงแล้วตื่นอาบน้ำแต่งตัวเถอะค่ะ
โอ้ยฟ้า วันนี้วันหยุดผมผมจะนอน
แต่ว่าวันนี้คุณรับปากแล้วนะคะว่าคุณจะพาลูกไปเที่ยวอ่ะ
ฟ้า คุณรู้ไหมผมทำงานมาทั้งอาทิตย์แล้วผมเหนื่อยแค่ไหนอะ คุณจะพาลูกไปเที่ยวคุณก็พาไปเลย ออกไปปิดประตูเบาด้วยผมจะนอนต่อ พี่ไม่เคยทำแบบที่พี่กรณ์ทำเลย พี่กลับบ้านดึกทุกคืนผิดคำพูดกับลูกเป็นประจำ ฟ้าเขาก็โกรธนะแต่เขาก็โกรธไม่นานนะ แต่พอมาคราวนี้ เขาวางหนังสือขอหย่าไว้บนเตียงแล้วเขาก็พาลูกหนีออกจากบ้านไปเลย
พี่นนท์ ถามหน่อยนะ ความสุขของพี่นนท์เนี่ยคืออะไร
คือการที่พี่ทำงานหาเงินได้เยอะๆมาให้ลูกให้เมียไง
แล้วถ้าพี่นนท์ประสบความสำเร็จเรื่องงาน แต่ไม่มีลูกไม่มีเมีย จะมีความสุขเหรอ ทีนี้พี่นนท์รู้หรือยังว่าควรต้องทำยังไง
งั้นฝากบอกพี่กรณ์ด้วยนะว่าพี่ต้องรีบไปทำธุระ
ได้เลยพี่กรณ์เข้าใจ คราวหน้าพี่เอาพี่ฟ้ากับลูกเนี่ยมาเยี่ยมด้วยนะ
ได้เลย ขอบใจมากนะเดีย พี่ไปก่อนนะ
เออ
ฟ้า ฟ้า ฟ้าคุณอยู่ไหนอะฟ้า แม่ครับฟ้าอยู่ไหนอะครับ ผมจะมารับฟ้ากับลูกกลับบ้านครับ
จะรับกลับไปทำไม ในเมื่อคุณเองไม่ได้รักไม่ได้ใส่ใจลูกเมีย เอากลับไปก็เป็นภาระถ่วงความเจริญเปล่าๆกลับไปซะเถอะไปใช้ชีวิตคนโสดตัวคนเดียวไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตใคร
ทำไมแม่พูดกับผมแบบนี้ล่ะครับ
แม่ก็พูดตามที่เห็น แม่ว่าคนอย่างคุณอ่ะ ไม่สามารถดูแลใครได้
ตอนนี้ผมรู้แล้วครับ ว่าผมผิด ผิดที่ละเลยหัวใจของฟ้า แล้วก็ลูก ตอนแรกผมคิดว่าหน้าที่ของผมคือการหาเงิน ให้ฟ้ากับลูกได้ใช้แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ผมเสียใจมากครับ ที่ผมไม่ได้เอาหัวใจ ไว้ในบ้าน แล้วไม่ได้เอาบ้าน ไว้ในหัวใจ พอผมไม่มีฟ้ากับลูก ผมถึงได้รู้ว่า ชีวิตของผม ความสำเร็จของผม มันไม่มีความหมายเลย ถ้าไม่มีฟ้ากับลูกคอยชื่นชม
ฟ้า ฟ้าเอ้ยได้ยินแล้วใช่ไหม มาคุยกันเองเถอะ ลองคุยกันอย่างมีสตินะทั้งสองคน
ฟ้า ผมขอโทษ กลับบ้านกันนะ เราพาลูกไปเที่ยวสวนสนุกกันนะฟ้า เราแวะไปกินข้าวเย็นกับบ้านน้องเดียกับพี่กรณ์กันนะฟ้านะ ไปด้วยกันนะฟ้านะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่ไม่ทิ้งขว้างหัวใจดวงเล็กๆสองดวงนี้
ผมขอโทษ ต่อไปนี้ผมสัญญา ว่าผมจะเอาหัวใจไว้ในบ้าน แล้วผมก็จะไม่ละเลยฟ้ากับลูก ผมสัญญานะฟ้า ถ้าเรามองครอบครัวมองบ้านเป็นที่พักใจ เป็นที่ที่วางใจวางความรัก ก็ไม่มีวันที่ครอบครัวจะแตกแยก ก่อนที่คุณจะทำตัวสนุกสนานนอกบ้าน ควรแบ่งพื้นที่ไว้สำหรับคนที่บ้านบ้าง ฟ้า คุณอย่ามาชวนผมทะเลาะได้ไหม มีอะไรมีหัดมีเหตุมีผลหน่อยสิ
ยังไงนี่เรา เลิกกับผัวมาเองเลยทะเลาะกับผัว
คือ พี่กรณ์เขาโทรมาบอกว่าคั้นน้ำส้มไว้ให้น่ะ คือพี่กรณ์เขาคั้นน้ำผลไม้ให้กินทุกวันเลยนะ แล้วอะไรติ๊กตักติ๊กตัก พี่กรณ์เขาคั้นน้ำผลไม้ให้กิน <laughs> เอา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  อะไรความรักความรัก อืม
จะรับกลับไปทำไม ในเมื่อคุณไม่ได้รักไม่ได้จะใส่เฮ้ย